ทรายด้วยถ้าใส่น้ำตาลทรายเจียวปุ๊บสีมันจะออกเงาสวยงาม
งานขนมโบราณหายากแล้วครับเนี่ยฮะ
น้ำตาลทรายแดงได้ไหมคะ
มีรูปมังกรรูป
ทรายแดงก็ได้ครับ
นะฮะดอกกุหลาบ
อืมถ้าทรายตาลท้องทะเล
คนตกปลานะครับ
ไม่ได้ฮะ
ครับ
เคี่ยวสดๆแบบนี้เลย
ครับเราจะใช้น้ำน้ำมันจะออกมาจากตรงนี้แล้วก็ออกมาครับ
อ่า
มันมีน้ำตาลกับอะไรข้างในที่ผสมกันนะครับ
แล้วก็จะมาถึงที่
น้ำน้ำตาลกับอะไรผสมกันนะแบะแซ่เหรอ
ขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
อันนี้
หลายคนถามมานะครับว่าทอด
นะ หาไม่ได้ยุคเก้าศูนย์ เคยเห็นไหม
ขายแบบไหน
ฮะดูในคลิปเคยเห็นในคลิป
ฮะ
ตัว
ให้สนหลายคนดู
ค่ะ
ชอบ
อ่าเราสาธิตบนเวทีเนี่ย
เคยเห็น
ครับ
อ่ะ
แล้วแปลงไอเดียเป็นเล่นกับผลไม้กับฤดูกาลก็ทำแพ็กเกจ
เป่าพี่ดูหน่อยอ่ะช่วยเป่าหน่อย
ครับผม
นะฮะ
อย่างตรงเนี้ยเราไปทำก็สะดวกกับลูกค้า
โอ้ใช่ใช่
แต่ราคามันก็จะสูงขึ้นมานิดนึงครับแต่ของผมก็ไม่ได้ขายสูงนะอย่างนี้ผมขายแค่ร้อยเดียวนะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
ชอบเขาเนี่ย
ราคาน่าจะแบบอืม
ถ้าวันนี้คุณไม่
จัดให้วันดงวันเด็กเนี่ยจ้าง
อ๋อมะเขือเทศด้วย
จ้างมาทีเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่สูตรของ
มีไหมแล้วอย่างงานเหมาทั่วๆไปครับที่เท่าไหร่
เพียงแต่ว่า
เฮ้ยหอมมาก
ประมาณ
หลายคนที่อยู่ทางบ้านนี่เตรียมอุปกรณ์ทำตามแล้ว
ไปดูย้อนหลังได้นะครับ
ใช่ใน Facebook เที่ยวถิ่นกินอร่อยสมุทรปราการนะ
ถูกต้องนะครับนี่นะฮะเมนู
เออดังละดังละ อ่ะเอาไปเลย
ครับพี่จ๋า
เออนั่นแหละ
ว่าว่านี่คุณเวลาคุณไปเอากลับไปทอดเนี่ยจะกรอบหรือไม่กรอบนั่นเองนะฮะ
น้องสาวมันจับร้อนไหม
โอ้พี่
ใส่เพิ่มได้นะครับ อันนี้อันนี้ทำครั้งแรกนะครับที่กระทะน้อยขนาดนี้นะ ปกติ
ที่แบบว่ากลัวคนรับประทานไม่พออยากแจกเยอะๆอยากขาย
ต้องขายดี
รู้จักสิครับ
หนึ่งกระทะนะเรายังไม่เสร็จก่อนนะตัวซอสเขาจะเย็นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับรู้จักเฉยๆเนี่ยตัวเล็กนี่สนใจมากเลยเนี่ย
แต่ถ้ามันเย็นแล้วหมดสิทธิ์ตั้งเลยครับรับไม่ได้แล้ว
นะ
ครับ
ของยุคเก้าศูนย์เลยนะไม่ค่อยมีนานๆมี
ความพอดีใช่ไหม
ตื่นเต้นเลยเด็กเด็กเห็นแล้วตื่นเต้นเลยเนี่ย
อร่อยดีก่อนรีบกินร้อนนะครับบางทีลูกค้าบอก
วันนี้มาเจอน้ำตาลปั้นโบราณครับผม พอดีถามเขาแล้วบอกเขารับออกร้านนะครับเพื่อนๆสนใจเอาไปออกงานตามวันเด็กวันปีใหม่วันเกิดหรือว่าอะไรให้ได้นะเป็นสีสันให้ให้งานมากเลยครับ
น้ำตาด้วยถ้าใส่น้ำตาลทรายเจียวปุ๊บสีมันจะออกเงาสวยงาม
งานขนมโบราณหายากแล้วครับเนี่ยฮะ
น้ำตาลทรายแดงได้ไหมคะ
มีรูปมังกรรูป
ทรายแดงก็ได้ครับ
นะฮะดอกกุหลาบ
อืมถ้าทรายตาลท้องทะเล
คนตกปลาเนี่ยครับ
ไม่ได้ฮะ
ครับ
อันนั้นไม่เค็ม
ครับคือ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับ
ทุกอย่างเนี่ยพอ ผสมกันแล้วนะ
ฮะ
ตัวนี้เราใส่ที่หลัง กระเทียมกระเทียมกับหอมนี่เราใส่ที่หลังนะครับ
ฮะ
ครับ พวกนี้เราจะใส่พร้อมกันก่อนเลย
โอ้
เวลาเราทำน้ำ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
อ่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ
วิธีการเริ่มเริ่มนี่คือต้องทำไงก่อนครับพี่
ลิงตกปลา
คือตอนนี้คือผม เสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้
ในนี้มีอะไรบ้างก็คือส่วนผสมที่บอกมาเมื่อครู่นี้
ก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้จะไม่มีน้ำผสม
โอเค
อ๋อเคี่ยวสดๆแบบนี้เลย
ครับเราจะใช้น้ำน้ำมันจะออกมาจากตรงนี้แล้วก็ออกมาน้ำ
อืม
นี้นะครับ
อืม
ฮะ
คือน้ำก็ต่อเมื่อเราอ่า
ค่ะ
ครับ
คั้นน้ำมะขามมาก็จะมีน้ำอยู่แล้ว
อ๋
ในขนมโบราณครับ
อ๋อคือง่ายว่าน้ำที่มันออกมาเนี่ยคือน้ำจากส่วนผสมหลักจากธรรมชาติ
อ ค่ะ
มีแบบเป่าลมกับมีแบบนี่นะครับ
ของเราเลยครับ โอ้โห
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อต้องคลุกหรือว่าต้อง
อ่ะ แล้วไงต่อครับพี่
เสร็จแล้วเราก็เอาพวกนี้นะครับมา
ปรุง
อันนี้คือน้ำหมี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะน้ำหมี่
ครับที่เราที่เราทำส่วนผสมทุกอย่างครับ
เคี่ยวเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่า
มันมีน้ำตาลกับอะไรข้างในที่ผสมกันนะครับ
ตอนนี้ก็จะมาถึงที่ครับ
น้ำน้ำตาลกับอะไรผสมกันนะแบะแซ่เหรอ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ครับ
โอ้แบะแซ่อย่างเดียวเลยเหรออืม
อ่าอันนี้เราเคี่ยวมาแล้วเรียบร้อยวางบนเตาเลยต้องใช้ความร้อนสูงหรือความ
ฮะ นี่ฮะ
ใช้ความร้อนครับ
ร้อน
เพราะว่า
เชิญครับเชิญครับ
เราต้องเคี่ยวให้มันเหนียวครับ
โอ
เนี่ยขนมโบราณหายากค้รับ ทำโชว์แล้วเนี่ยฮะ
อันนี้ต้องแตะตรง
ถ้าถ้าถ้าไม่เหนียวเนี่ย มันจะไม่กรอบ มันจะไม่ติดกันมันจะร่วนครับ
ฮะ เอาเหรอ อ๋อนี่คือเคล็ดลับนะพี่นะ
ครับผม
เออ
แล้ววิธีการทอดหมี่นะครับ หมี่นี่มีหลายยี่ห้อใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับ
ฮะ
อืม
เพราะเวลาทอดมาเนี่ย
อ่าเนี่ยครับ
เส้นมันจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางยี่ห้อเส้นใหญ่เส้นเล็ก
ฮะ
อันนี้แล้วแต่ความถนัดของคนเลยครับว่าเราชอบแบบไหน
อ๋อ
ฮะ
เราทานแบบไหนก็ต้องทอดไฟที่แรงครับ
ค่ะ
ต้องทอดคือเคล็ดลับก่อนก่อนแรกคือต้องทอดไฟแรง
คือ ไฟแรงครับ
อ่า
อืม
แรงจัดเลยครับ แล้วพอลงหมี่ไปปุ๊บก็ขึ้นเลย
อืม
มันจะได้ฟู
อ๋อ
เหมือนเหมือนหมี่ผ่านน้ำ
หายากครับ
ก็เลยกรอบแบบนี้
เออ
ครับผม
ใช่ไหมคะอันนี้เราเปิดเตาไปหรือยัง
โอ้โห
เราต้องรอให้มันร้อนนะคะพี่ อันนี้
หลายคนถามมานะครับว่าทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะ
อ่า หาไม่ได้ยุคเก้าศูนย์ ขนมขนมขนมโบราณนะครับเนี่ยฮะ
คำตอบของของผมคือทอดในหม้อฮะ
ไม่ไม่ใช่อะไรอะคุณ
อันนี้ช้าหน่อยครับถ้าใช้แก๊สเร็วๆครับ
อะไรวะ
อ่า
โอ้
จะช้าหน่อย
โอ้แต่น้ำแต่น้ำที่ที่เคี่ยวมาจากส่วนผสมเมื่อสักครู่
เนี่ยทำไก่ครับ
ค่ะ
นี้คือกลิ่นนะกลิ่น
กำลังทำไก่นะครับเนี่ยฮะเนี่ยทำหงอนไก่แล้วเนี่ย
ชัดมากนะพี่นะ นี่ขนาดว่าไฟยังไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่คือความเข้มข้นของของชามันก็สูงมากนะ
ก็คือตัวนี้ตัวนี้เป็นสูตรหลักนะครับเป็นสูตรหลักเอ๊ะทำไมผมมีอยู่อยากโชว์หน่อยครับ
เอา
เคย
อุ้ย
เออ
เห็นเปล่า
หลายสีด้วยอ่ะ
เออ อันนี้พี่
ตัวเล็กๆเคยเห็นไหม
ขายแถวไหน
ฮะดูในคลิป
ผมบอก
เคยเห็นในคลิป
ฮะ
ตัว
ใครสนใจติดต่อยังไงได้บ้าง
ตัวเท่าไหร่พี่ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ก็
ไอ้ไอ้ไก่ตัวนี้ตัวเท่าไหร่
มีเบอร์ตามนี้เลยครับ
สามสิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อให้ตัวเนี้ยตัวที่ทำอยู่เนี่ย
อ่าเบอร์
ห้าสี่ห้าหกห้าสองห้าหนึ่งหก
เอาป่ะเออ
ครับ
ไลน์ก็เป็นเพจอร่อยเหาะก็ต้องเฟซทางไลน์ก็ add เข้ามาได้
ครับนี่คือหมี่กรอบพันธิกานะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง
คือตัวนี้ที่เราจะทำ ที่ที่ที่เราจะทำอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
คือสูตรดั้งเดิมตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเขาทำอยู่
ที่นี่เลยนะ
เป็นสีนี้เลยใช่ไหมคะ
เป็นสีนี้เลยครับ
เออโอ้โห
สูตรเมืองมอญนครขุนขันธ์พระประแดงสมุทรปราการ
ครับ ของแท้ที่สมุทรปราการเลยนะพี่นะ
อื ม
แล้วตัวแปรพูดถึงเราอยากจะทำรสโน้นรสนี้อยากจะเอาไปต่อยอดตัวแปรตัวแปรคือตัวนี้ครับตัวน้ำมะขาม
ประยุกต์ได้ เออ
ถ้าเราไม่ใส่น้ำมะขาม
ฮะ
เราเปลี่ยนเป็นน้ำสับปะรดได้ไหมเปรี้ยวเหมือนกัน
โอ
มะขามก็จะเอาน้ำข้างนอกของสับปะรดก็กลายเป็นสับปะรด
พลิกแพลงไอเดียได้
ถ้าอยากได้สีเขียว
ครับผม อย่างที่สีเขียวนี่ก็
ใส่กัญชาไม่ใช่ โทษครับพี่
ไก่สามสิบลิงยี่สิบ
ตัวนี้ก็เป็นใบเตยนะครับเอาใบเตยมาปั่นเอา
อ๋อ
ค่ะ
น้ำมัน
โอ้
ครับเอาน้ำมันพอได้น้ำก็คือเตยมันไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เอานี่ให้หนู
เออ
มีกรอบที่ไม่เปรี้ยวหวานไม่อร่อย
อืม
ใช่ใช่พี่
เราก็ใส่น้ำมะนาวอย่างเดียว
เหมือนก็กลิ่นมันเปรี้ยว
ฮะหรือเอานี่อันนี้เหรอ
อืม
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
คุณเฟรมลองเอามือจุ่ม
อันนี้อันใหม่ๆไง
น่าจะพอง
อันนี้ลิลิงตกปลา
อืมกลิ่นหอมนะ
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
มีมีความเปรี้ยวๆหวาน
ใช่ใช่ถือว่าวันนี้หลายคนดูผ่าน
ชอบป่ะ
ๆค่ะ
ชอบ
เราผ่านที่บนเวทีเนี่ยได้ไอเดียในการไปต่อยอดไปสร้าง
<laughs> เคยเห็นได้ในคลิปเหรอ ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยเคยเห็นตัวจริงเนี่ยของจริงแล้วเนี่ย
อาชีพนะครับไปทำเมนูแบบนี้ขายก็ได้นะ
ใช
ครับเราสามารถไป่ต่อยอดได้
เออเคยเห็นตัวแรกเลยเหรอ
วันหนึ่งวันใดเราไปเจอว่าส้มต
ฮะ
นี่เนี่ยเนี่ยหนูตอนแรกไก่เป่าได้นะเป่าปิ๊บปิ๊บอ่ะ
เออ
อ่ะรับไปลูกอ่ะรับไปอ่ะรับไปนะ
ใช้น้ำมันมา
ครับ
อ่ะ
แล้วแปลงไอเดียเป็นเล่นกับผลไม้ประจำฤดูกาลก็ได้อีกด้วย
เป่าพี่ดูหน่อยอ่ะช่วยเป่าหน่อย
ได้
อยากดูเป่าหน่อยเนี่ยเป่าหน่อยเนี่ยเป่าปิ๊บปิ๊บนะ
เออคือที่สำคัญคืออยู่ที่มะขามนี่แหละ
แล้วแต่แต่ละเจ้าไปต่อยอด
ไม่ต้องอายเลย อย่าเขินดิ
ไปเอ่อคิวสูตร
ไม่เอาเอาเร็วมาเร็ว
อืมเคยทำรส
ฮะ
เอาดิเร็ว
ทุเรียนไหมคะ
รสทุเรียนไม่เคยครับเพราะมันจะได้แต่กลิ่นตรงนี้
เอาไปเร็ว เป่าหน่อยด้วยอ่ะเป่าเป่า
อ๋
เพราะหมี่กรอบเนี่ย
ของกลิ่นเออ
เป่าเป่าตรงตรงนี้ต้องหล่อแต่มันมีเสียงดังๆปิ๊บปิ๊บปิ๊บเร็ว
หมี่กรอบ
โอ้จริงอันนี้เรื่องจริงเลย
อ่ะถือหน่อย
หวาน
เอื้อมมือเอื้อมมันรับไปเร็ว
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
เร็วสิ
ถ้ามันได้กลิ่น
เร็วพี่เมื่อยขาแล้ว
ครับก่อน
เร็วจีอ่ะ
ถ้าถ้ามันได้กลิ่นทุเรียนนะ
พี่บอกอร่อยเลย
อ่ายกให้
ฮะ
กลิ่นทุเรียนแล้วมันไม่มีความเปรี้ยวไง
ปีใหม่ไง
ค่ะ
อ่ารับไปรับไปเร็วพี่ถือไม่ไหวแล้วเนี่ย
ความ
พี่เมื่อยขาเนี่ยเร็ว
กรอบกรอบ
เออต้องเปรี้ยวนำหวานตามใช่ไหมพี่
อ่าเอาครับไม่เป็นไรครับ
อืม
เออครับ
ต้องรอให้มันแบบ
แม่ไม่ให้รับของคนอื่นเหรอ
เดือดให้มันแบบมันเคี่ยวเหมือนเหมือนเหมือนเราเคี่ยวน้ำตาล
เดือดเยอะ
เออ
ปี๊บ
เออ
ฮะ
คือพอเวลามันเดือดปั๊บเนี่ยน้ำจะได้
อายทำไมล่ะอ่าอ่าเร็ว
มันจะได้เคี่ยวมันจะได้แบบถึงกลิ่นที่เราทอดออกมาพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยถือหน่อย
ถ้าเราเคี่ยวไม่เหนียวเนี่ยเวลา
อ่ะพี่จ่ายจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
มันจะ
เด็กไม่กล้าเด็กไม่กล้ารับจ่ายตังค์ก่อน
เออ
อ่ะใส่ถุง
ฮะ
อันนี้เราต้องแกะเทลงไปใช่ไหมคะ
พอตรงนี้เดือดได้ที่แล้วแกะตรงนี้แล้วก็คลุกได้เลย
ฮะ
น้องเขินไม่รู้หรืออะไรไม่รู้
คลุกเนี่ยเราต้องปิดไฟนะครับ
ครับ
ก็หยุดหยุดให้มันเดือด
แต่มีมีกรอบธนิกาเนี่ยผมเห็นมีกรอบหลายเจ้าเขาก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นทำแบบนี้แต่ที่ทำดีมากเลยพี่เป็นทำหยิบทาน
ฮะ อ๋อ
ถ้าอย่างใส่กล่องก็มีครับ
ง่ายมากเลย
ขอบคุณครับ
นะ เขามีหลายแพ็กเกจ
ครับผม
นะฮะ
อย่างอย่างเนี้ยเราไปทำก็สะดวกกับลูกค้า
โอ้ใช่ใช่
แต่ราคามันก็จะสูงขึ้นมานิดนึง
ครับ
ครับแต่ของผมก็ไม่ได้ขายสูงนะ
ฮะ
นี้ผมขายแค่ร้อยเดียวนะ
เดี๋ยวนะคุณเป็นคุณทำอะไร อุ้ยคุณจะกินหมี่เปล่าๆอ่ะเดี๋ยวรอก่อนสิโอ้ยพี่รอเนี่ย เออ คือหมี่ดูกรอบมากเลยคุณคุณคุณลืมไหมฮะ
มีกรอบมากเลย
โอ้โห
ถ้าพี่เอาไปเคี่ยวกับน้ำแบบนี้นะคะน่าจะแบบอืม
เด็กๆชอบเขาเนี่ย
ถ้าวันนี้คุณได้อยู่ตรงนี้เหมือนกับพวกผมคุณจะได้กลิ่น
ค่ะ ใช่
ของเขาเรียกว่าน้ำตาลของหมี่พี่เออกลิ่นคือแบบ
ปกติออกงานเพราะงานอีเวนต์ใช่ป่ะครับออกเฉพาะอีเวนต์ใช่ไหม
หอมมาก
เหรอ
มันหอมมากมันหอมน้ำตาล
เขาไม่ได้เห็นนานมากแล้วไง
มันมีความแบบมีกลิ่นมะขามนิดๆเหมือนกันนะแต่ว่าความที่ที่พี่ใส่น้ำตาลปี๊บเนี่ยกลิ่นมันก็ชัดมาก
มีที่ประจำเลยไม่มีไม่มีเลย มีอีเวนต์ก็ไปทุกที่ใช่ไหมใครใครเชิญมาก็ไปเลย
นะเต้าเจี้ยวก็ออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหอมเนี่ยมันขึ้นมาก่อนเลยทุกคนครับ
แต่
อืม
แต่บางท้องถิ่น
อย่างโรงโรงงานเขาอยากเอาไปจัดให้วันดงวัน
อะไร
อ๋อมะเขือเทศด้วย
เด็กเนี้ยจ้าง จ้างไปทีเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่สูตรของแต่ละ
มีไหมรับมีมี
เออ
ถ้าสูตรก็จะมาจากตำราเดียวกันนี่แหละ
งานเหมาป่ะ แล้ววันเด็กเต็มแล้ว
ครับเพียงแต่ว่าแต่
แล้วอย่างงานเหมาทั่วๆไปครับคิดเท่าไหร่ประมาณ
เฮ้ยหอมมาก
ให้มันอร่อยให้มัน
เออ
สามพันถึงห้าพัน
ได้ยังคะอันนี้ได้ยัง
คุณเฟรมคุณดูหิวนะ
แล้วถ้าติดต่อพี่ติดต่อเบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวพอเราทำเสร็จเราจะมีการแจกจ่ายให้กับคนได้รับ
เออ อ๋อเหรอ
ฮะ
ชิมนะ
คนที่อยู่ในงานได้ชิมด้วยเหรออันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้า
เดียวไม่ได้
สามหนึ่งแปด
อ๋อต้องแบ่งปันเหรอ
สองเจ็ดสองหก
โอ้
พี่อะไรครับ
จริงๆเป็นเมนูที่
พี่พี่แสงนะ
ตรงนี้ก็
นะสนใจลองติดต่อเบอร์นี้ครับ
เออ
ถ้าเราใจ ร้อนไปถ้ามันไม่ได้ที่
เดี๋ยวผมลงตัวเลขให้อีกทีนะ
เวลาเราผัดไปมันมันไม่กรอบ
ไม่ได้
เอาเหรอพี่
หรือมันคลายตัวเร็ว
เออ
ครับเพราะว่ามันจะกรอบไม่กรอบก็อยู่ที่ตัวนี้
นะครับ สามพันถึงห้าพันครับเอาไปออกอีเวนต์ได้เลยครับตาม
โอ
อืม
สร้างสีสันให้ให้กับงาน
้
เคี่ยวมันเนยอะไรเนี่ย
ได้เลยเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเสร็จ
ให้คนมุง
ทางกายศาสตร์ก็
บรรยากาศยกเก้าศูนย์เลยนะฮะ
ถ้าเราเคี่ยวน้ำหมี่ไม่ดีหรือว่าเคี่ยวน้ำกายศาสตร์ไม่ดี
ครับ
มันก็จะไม่เกาะตัว
ครับโอ้อันนี้เคล็ดลับนะพี่นะโอ้แล้วกลิ่นหอมมากเลย
ปัญหาปัญหาตรงนี้ก็คนเจอเยอะครับเอ๊ะทำไมผมไปทำแล้วทำไมมัน
ครับ
มันไม่กรอบอ่ามันไม่กรอบมันไม่กรอบ
มันไม่กรอบ ครับ
มังกรตัวไหนมังกรอ่ะ
ฮะ
มังกรมังกรห้าสิบ
มันอยู่ที่ที่จังหวะการเคี่ยวเนี่ยน้ำร้อนเนี่ย
ครับอยู่ที่การเคี่ยวด้วย
เนี่ยนี่มันมันที่เป็นมังกรห้าสิบนะครับ
โอ้ มากๆนี่คือเคล็ดลับที่วันนี้พี่เป็นเอกเนี่ย
นี่บอกเป็นเป็นแบะแซนะอันนี้
วันนี้เปิดเคล็ดลับให้กับ
เปิดเลยครับเปิดเลย
ทุกคนได้ชมแล้วก็แถมเราต่อยอดด้วย
เราก็จะว่าเป็นน้ำตาลน้ำตาลปั้นคือเป็น
ใช่
นะครับ
แบะแซ
และนี่เราไลฟ์ทาง Facebook ด้วยนะคนที่อยู่ทางบ้านนี่เตรียมอุปกรณ์ทำตามแล้ว
อ่า ไปดูย้อนหลังได้
ใช่ใน Facebook เที่ยวถิ่นกินอร่อยสมุทรปราการนะคะ
นะครับ ถูกต้องนะครับนี่นะฮะเมนูที่เป็น
เออ ดังแล้วดังแล้ว <laughs> สำเร็จ
เมนูของดีในตำนาน
ค่ะ
วันนี้มาสาธิตให้กับชาวสมุทรปราการได้ชมกันแบบดีๆแล้วก็สูตรแบบนี้
เร็วเอาไปดิมาเร็ว มาเร็ว มา เร็วสิ
เดี๋ยวถ้าได้ชิมกัน
อ่ะพี่ให้เร็ว
เดี๋ยวถ้าได้ชิมกัน
พี่เขาเป่าดิเขาเป่าป่ะ
กา
พันนิกา
นิกา
อ่ะเอาไปเร็ว
พันนิกา
เออนั่นแหละ เป่าเลยก็ได้เดี๋ยวจะไปให้น้องเล่นด้วยก็ได้ตามใจ
ชิมก่อนเขาบอก
มีที่ดีก็มี
มันโดนเพื่อ
ครู่เดียวครับเพราะว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่พี่เป็นเอกเน้นย้ำเสมอว่าสำคัญมากๆว่าหมี่ของคุณเวลาคุณจะเอากลับไปทอดเนี่ยจะกรอบหรือไม่กรอบนั่นเอง
อืม
นะฮะ
น้องสาวมันจับร้อนไหม
รู้แต่หอมมาก
โอ้พี่ กลิ่นโคตรดีเลย
อันนี้ต้องใจเย็นพอสมควรเลยนะถ้าเป็นเราประมาณสิบนาทีใส่ไปแล้ว
ถ้าเราใช้เตาแก๊สอยู่ก็ผมผัดหน้าร้านผมก็ผัดสดนะฮะผัดสดให้
ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าอยู่นะ
ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
คือ เนี่ยฮะหัวมุมนี่เลยครับครับครับเนี่ยเห็นเห็นไหมฮะเห็นเห็นรูปห้อยไหม
อ๋อ โอ้ทุกคนมุงกันเยอะ
อ่า
ครับนั่นคือนั่นคืออดีตครับ
แล้วตอนนี้
อ่า
ตอนนี้อดูเลย มันเปลี่ยนไปเยอะครับมันเปลี่ยนไปเยอะ
เอ๊ะเอ๊ะขายขายสนุกฮาอย่างนี้ก็โอ้ลูกค้าติดเพียบเลยพี่
ครับผม ถึงขั้นตอนนี้นะครับสมมติว่าเนี่ยฮะน้ำมันเริ่มเหนียวแล้วเวลาเรายกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาดูเรามี
ฮะ โอ้
ต้องใช้ฝีมือนะฮะ
แก๊ส
ค่ะ
เพราะนี่เป็นข้างล่างเป็นเตาร้อน
ฮะ
อื
ข้างล่างเป็นเตาอะครับ
มมันจะทันใจกว่ามันจะเร็วกว่าใช่ไหม
ข้างล่างเป็นเตาต้องให้ความร้อนตลอดเวลานะเพื่อจะให้น้ำตาลมัน
ต้อง สอน
อืมกลิ่นหอมมาก
นิ่ม แบบแซนิ่ม
แต่ว่าต้องใจเย็นครับของดีของอร่อยของที่เป็นตำนานต้องใจเย็น
นี่ก็โอเคแล้วพอโอเคปุ๊บเราก็จะ
สนใจติดต่อเบอร์เมื่อกี้ที่พี่เขาให้มาครับ
ปิดครับ
ปิดเตาเลยได้ที่แล้วปิดเตาเลย
ครับ เตาเลย
อ่า
ออกอีเวนต์ก็มาติดต่อลองติดต่อกันดูครับ
โอ้โห นี่พี่เป็นเอกบอกถอดปลั๊กเลยเอาให้ชัวร์
ครับ
อ่ะทำไงต่อคะ
ครับพอถอดนี้ปุ๊บเราก็โอเคนะครับ
ๆฮะ คุณผู้ชมขอเป็นลูกเมียผมว่าขอเป็นลูกไก่ก็แล้ว
งั้นเด็กๆเด็กๆชอบมากครับ
มีใส่นะครับเอามีใส่
เอามีใส่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับมีที่เรากะเอาก็ได้กะเอาครับ เราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ
ฮะ
ครับเสร็จแล้วเรา
แล้วก็คลุกเลย
อันนี้อันนี้ทำครั้งแรกนะครับที่กระทะน้อยขนาดนี้เนี่ย
โอ้พี่
ปกติจะใช้เบอร์ ยี่สิบหกสามสิบขึ้นไปนะ
อันเนี้ยผมสาบานว่าผมเพิ่งเคยเห็นการทำหมี่กรอบสดๆครั้งแรกนะ รู้สึกตื่นเต้นนะ เป็นเป็นคนที่ชอบกินหมี่กรอบอยู่แล้วเพราะปกติดูหนังดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมเปิดเนชั่นทีวีดูอย่างเงี้ยผมก็ดูเพลินพอดูเพลินผมก็เอ๊ะต้องหาอะไรทาน
ใช่ ก็เลยใช้หมี่กรอบ
ก็เลยกินหมี่กรอบ
ชื่อว่า
เอ่อพานิกานี่ไงหมี่กรอบในตำนานครับผม
พันนิกา โอเคใส่ต่อ
นี่
ครับอันนี้เรามัน
อ๋อ
ครับเด็กๆชอบมากเลย
มันเยอะอยู่เราก็ใส่
ครับนี่เราก็เล่นกับสีเขาได้ด้วยนะพี่ใช่ไหม
บางที
ค่ะ
ครับผม
สีอันนี้ก็จะเป็นสีส้มแบบแบบแบบดั้งเดิมนะอันนี้ดั้งเดิมเลย
ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช้วัตถุวัตถุดิบตามนั้นนะครับที่เราที่เราทำครับ
ยี่สิบปีแล้วเหรอ อืม เราต้องเป็นหนุ่มเลย
พี่เป็นเอกบอกก็ดั้งเดิมสิถ้าดั้งใหม่ต้องไปทำที่หมอ
ตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ เนี่ยครับพี่แสนนะติดต่อพี่แสนได้ถ้าเกิดสนใจเบอร์โทรที่เมื่อกี้นะฮะ
ไม่เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอ่าดั้งเดิมคือวัตถุมะขามนี่แหละ
ไปสร้างสีสันให้กับรายการให้ให้งานได้นะ
แต่ว่าคนสมัยก่อนคนโบราณเขาหา
มันมีมีงานมีอะไรที่ไหนก็จ้างเป็นพิเศษไปนะฮะ
ภาคกลางเขามีอะไรแถวแถวบ้านเขามีมะขาม
จริงพี่
มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาตัวเนี้ยมาทำ
ไปได้ทุกงานครับนะฮะ
เอาหาง่ายๆอ่ะ
ครับคือหา
นะ
อืม
ง่ายตามบ้าน
ของที่มันไม่ต้องแบบไปหายากอะตามท้องถิ่นนะ
อย่างเขาบอกว่าดั้งดั้งเดิมมะเขือ
ค่ะ
<laughs>
เทศเนี่ยมะเขือเทศนี่มา
เป่าได้เป่าเป่าเนี้ยเอาเป่า
ใช่
เพราะมะเขือเทศมันเพิ่งเกิด
นี้ได้นะ ไปเป่าที่บ้าน
แต่มะขามนี่มาตั้งแต่
อย่าลืมไปลองเป่านะ
มะขามมาตั้งแต่โบราณเลยครับ
ก่อน แล้วทำได้ทุกอย่างนะอาหารคาวอาหารหวานได้หมดเลย โอ้ยอันนี้ได้ได้ไหมคะถือว่า
อะไรนะ
เหนียวไหมหรือว่าพอดี
ยังร้อนเลยเหรอเออ อย่าบีบอย่าไปบีบแตกก่อนละเป่าก่อนนะ
นี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะท่านผู้ชมครับ
บีบแต่เป่าไม่ดังนะ
สำคัญที่สุดคือต้องเคี่ยวน้ำซอส
มันต้องคลุกให้เข้ากันนะครับ
แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะพี่นะ
แต่นี่อันนี้มันมันกระทะมันน้อย
อยู่ในอะไรอ่ะ
โอ้
ผมก็ครับ
เออวัดในอยู่อาจารย์โต้งอะเด็
พี่เอาตรงนะนี่นี่ขนาดว่าแค่คลุกนะ
พระโต้งอาจารย์โต้งพระอาจารย์โต้งว่ะแถวนั้นอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยน่ากินมากเลยท่านผู้ชมครับดูฮะ
ครู ทานครูพวกครูไก่ป่ะพระอาจารย์โต้งพระโต้งอ่ะวัดในอ่ะ
เห็นได้ชัดเจนเลยว่าแบบ นี่คือของอร่อยของ
เอาอีก
อ่า
แท้จริงของสมุทรปราการนะครับ
พี่บอกว่ากลัวคนรับประทานไม่พออยากแจกเยอะๆใส่
เราต้องใส่อีกนะ
รู้จักสิครับ
หนึ่งกระทะนะเราแจกตั้งแต่ที่อำเภอเมืองยันนู่นเลยฮะอำเภอบางพลีนะครับ
เป็นครูที่โรงเรียนเทศบาลสองนั่นแหละ เอ่อตอนนี้ไม่รู้เขาสอนอะไรไม่
เยอะไป
แจกได้ตรงนี้
แน่ใจ เหรอ
สำหรับคนที่มาเดินงาน
เราตรงเนี้ยจริงๆเราต้องรีบต้องรีบกว่าก่อนที่น้ำมันจะเย็นนะครับ
ครับ อ๋อเหรอ
แต่พอน้ำมันเย็นเนี่ยมันจะกรอบเลยฮะมันจะแข็งครับ
นานแล้วครับ
เออคือคลุกให้เสร็จก่อนน้ำตัวซอสเขาจะเย็นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับรู้จักเฉย
ครับ มันมันมีหลายขั้นตอนพอพอเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราปั้นนะ
ๆก็เจอทั่วๆไปครับ
เราก็ต้องปั้นก่อนที่
เนี่ยตัวเล็กนี่โอ้สนใจมากเลยเนี่ย
มันจะเย็นสุดๆแต่ถ้ามันเย็นแล้วหมดสิทธิ์ปั้นเลยครับปั้นไม่ได้
อืม โอ
นะ
้
ครับ
ของยุคเก้าศูนย์เลยนะไม่ค่อยมี
แต่เวลาเหมือนกันนะ
นานๆมี
ความพอดีนะพี่เนาะ
ตื่นเต้นเลยเด็กเด็กเห็นแล้ว
ให้ความอร่อย
มีกรอบนี่กินร้อนนะครับบางทีลูกค้าบอกอยากได้ร้อนๆกินไม่ได้
ตื่นเต้นเลยเนี่ย
เราต้องกินตอนเย็นแล้วดีกว่า
นี่ ครับ
ตอนนี้ก็กินได้นะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าห้าห้าโมงครึ่งแล้ว
พี่ฝึกมายี่สิบปีฝ่ายได้อย่างเงี้ยฝีมือขนาดนี้
ตอนนี้เย็นแล้ว
ดูเหมือนง่ายแต่ทำจริงทำไม่ง่ายนะเนี่ย
โอ้
มองโดยสายตาเพราะมันด้วยความร้อนด้วยต้อง
อันนี้คืออันนี้ได้แล้วครับได้แล้วใช่ไหมพี่
ความร้อนให้พอดีด้วยหลายๆอย่าง
อ่ะทีนี้นะครับถึงขั้นตอนที่เราจะแจกจ่ายให้กับคนที่มาชมงานเที่ยวถิ่นกินอร่อยสมุทรปราการได้ชิมกันฟรีๆแล้วก็ลิ้มรสความอร่อยกันแบบให้เต็มที่กันสดๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ
ระวังร้อนนะลูกอย่ามือโดนร้อนร้อนนะลูกร้อนนะ
วันนี้เราจะแจกกันทั้งหมดกี่ชุดดีครับพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดแปดแปดจานด้วยกันนะ
ร้อนครับมันร้อน ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันเป็นร้อนความร้อน
โอ้ มาแล้วนะฮะหมี่กรอบนะครับ
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะแขกผู้มีเกียรติครับใครที่อยากจะรับประทานหมี่กรอบพันนิกาสูตรเมืองมนน้ำมะขาม
ขอบคุณมากครับฝากอีกทีนึงว่าให้ติดต่อเบอร์ติดต่อพี่พี่แสนเบอร์อะไรนะครับ
เรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยครับวันนี้เราแจกฟรีนะฮะสูตรเด็ดของทางร้านมาทำสดๆให้ได้กินเลย
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
มาได้เลยนะครับ